สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูกฎนะลูก วันนี้คุณครูกฎจะมาพาอ่านในเรื่องของสระโอ เพื่อเสริมทักษะในการอ่านภาษาไทยนะลูก เรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอ โอ โต ถอ โอ โถ คอ โอ โค จอ โอ โจ ขอ โอ โข ชอ โอ โช ซอ โอ โซ ฟอ โอ โฟ หอ โอ โห กอ โอ โก พอ โอ โพ พอ โอ โพ รอ โอ โร ลอ โอ โล นอ โอ โน ยอ โอ โย บอ โอ โบ งอ โอ โง หอ โอ โห กอ โอ โก ดอ โอ โด สอ โอ โส วอ โอ โว ผอ โอ โผ ปอ โอ โป อ โอ โอ เป็นไงบ้างลูก มันฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็คล่องลูก สำหรับวันนี้คุณครูกฎก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ